อืม
มันเปลี่ยนแปลงไป มันเปลี่ยนแปลงไป จากสองหางมันเป็นสามหาง
ค่ะ
คำคำว่า
สวัสดีค่ะ โอ้ยโทรมาอีกจักเทื่อเป็นจังไดเนาะค่ะ คุณพ่อ
มันไม่ว่างลูก
โอ้ค่ะ
เป็นยังไงพ่อ
อันเลขเข้าเป็นจังไดจ้า อันน้องยินข่าวว่า อันมีการเปลี่ยนแปลงบ่จ้า
ก็บอกแล้วไง ให้รอรอรอพ่อสรุปไง
โอ้ยะ
ก็ไม่เป็นไรพ่อไม่ได้ว่าใครนะลูก
ครับ
จ้า
เราก็คือการให้โชคการให้ทำบุญก็ไม่เป็นไร แต่แต่ถ้ารอถ้ารอของจริงมันต้องให้พ่อไปพูดมันค่อยค่อยได้ มันค่อยได้เต็มไง
โอ้จ้า เห็นพ่อส่งอันไล่มาให้มื้อนั้นก็เลยเอาออกข้างช่องเลย FC โทรมาหลายหลาย
มันพ่อก็ไม่ได้ว่าใครนะลูกพ่อไม่ว่าใครนะเพราะว่าเราให้บุญให้โชคไปแล้ว
จ้า
มันก็มันมันเป็นแนวทางอยู่นะ
ครับพ่อ
ผมเรียกแนวทาง ถ้าของดีทำยังไงมันก็ถูกวันนะครับแหละ
โอ้สาธุจ้าถือกน้ำงวดนี่ FC จะทำบุญน้ำพ่อหลายอยู่อันเพราะว่าพ่อต้องได้บวงสรวงเนาะ
ก็ทำเสร็จแล้วแหละก็ยังบอกว่ารอทำเสร็จเสร็จแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะหวยใครใครหรอก
อ
โอื
ม้จ้าจ้า
จะมีการเปลี่ยนแปลงนะพ่อเนาะ
ใช่เพราะว่ามันการทำพิธีเราต้องเราต้องเชื่อมั่นร่างทรงเขาไง
อืม
เขาตั้งตั้งตั้งเลยตั้งเลยมีเวลาให้เก้านาที
ครับผม
จ้าจ้าเอาเลยจ้าพ่อ
ครับพ่อครับ
เป็นจังไดค่ะ อันมื้อนั้นมีเหตุการณ์แปลกๆบ่จ้ามื้อบวงสรวงจ้า
ห่วยลอตลอตเตอรี่ปีนบึ้บไปเลยเว้ย
โอ้ลอตเตอรี่ปีนบึบเลยแม่นบ่ค่ะ
นี่แหละคำว่าลอตเตอรี่ปีนบึ้บนี่แหละ มันมีการเปลี่ยนแปลง
อืมขนคิงลูกเลยค่ะคุณพ่อ มันปีนตัวเดียวเลยแม่นบ่จ้า
อืม
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เนี่ยคุณพ่อไปได้มาเนี่ยชุดใหญ่ๆมันกุมารบ่ไปซื้อให้ซื้อให้รถลอตเตอรี่ยี่สิบห้าใบ
ยี่สิบห้าใบล็อตนั้นแม่นบ่จ้า
เออ แล้วรถนั่นน่ะงวดก่อนมันจับให้เก้าสิบห้าใบ มันก็ออก ตัวหน้าไปออกเลขล่าง ตัวหลังมันออกสามตัว
อืม เป็นชุดที่ลอตเตอรี่กับพืบกะยังก็เอิ้นปีนเนาะ
ครับ
โอ้ขนจ้ะขนกิ้งลุกเลยค่ะ
เบปีน
คุณพ่อ
เบปีนยังไงกุมันตะกี้กันร่างทรงคนไหนกุมันตะกี้ทีละคนทีละคนเนาะ
จ้ะ
ครับ
อันนี้บ่จะบอกแล้วให้ไปให้ไปสี่ผู้เดียวมันบ่แม่นเป้าไปเลยล่ะไปนำกันเบิดเลยหยุมเลยแหละ
โอ
มันบ่เห็น้ปีนได้ยังไงลอตเตอรี่เนาะ
หยุมลงตัวเดียวเลย
เนี่ย
แปลว่าร่างส่งไปจักจักคนค่ะมือนั้น
มีผู้เดียวนั่นแหละ
ว่า
ผู้เก่าเนี่ย
จ้ะตัวไหนค่ะที่เพิ่นปีนไว้
เก้าห้าศูนย์เก้าสาม
เก้า
เก้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าสาม
อืม
มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนแปลงไป จากสองหางมันเป็นสามหาง
ค่ะ
คำคำว่ากองลอตเตอรี่มัน มันพลิกคว่ำอ่ะ
จ้ะ
มันพลิกคว่ำมันต้องมันมันต้องตัดตัดเล่นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ครับ
ภายในสามคู่ให้ให้บวกบนล่าง
ค่ะ
แต่คำว่าแต่ก็เอาแค่เก้าสามสามเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าให้บวกบนล่าง ส่วนส่วนเก้าห้าห้าเก้าให้มันอยู่ล่าง แต่สามเก้าเก้าสามเก้าศูนย์ศูนย์เก้าให้อยู่ล่างเหมือนกัน
อืม
เปลี่ยนแปลงเลขวิ่งงวดก่อนคุณพ่อให้
ให้มา
วิ่งเก้าวิ่งวิ่งงวดก่อนให้วิ่งห้าครับวิ่งวิ่งสามงวดนี้ของจริง
จ้ะ
ให้วิ่งเก้ากับสาม
วิ่งเก้ากับสามเก้ากับสามมาเก้าสามสี่ก็ได้เนาะค่ะ
งวดก่อน มันเป็นคู่ทาง มันไปมันไปคู่ทาง แต่งวดนี้มันอาจมันจะจับคู่กันก็ได้
อืม
แต่ก็มั่นใจกุมารมันจับให้ลอตเตอรี่หกตัวนั่นแหละ มันก็ต้องหกตัวเยอะหรอกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่กองนั่นมันหวยชุดเนาะ
จ้า
มันขึ้นอยู่กับวาสนาเนี่ย
ค่ะโอ้ยขนคิงดู
ของดีมันก็ของดีมันนะครับมันแหละ
ค่ะสาธุขอให้เขาเนาะค่ะ คุณพ่อ FC จะร่วมบุญกับคุณพ่อในพิธีบวงสรวงรอบหน้าเยอะนะคะงวดนี้
เอา เอาเพิ่มเบอร์โทรเบอร์ใหม่ให้เขาไปหน่อย
ครับ
จ้าได้จ้า
เบอร์อะไรครับพ่อครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง เก้าสี่แปด
หนึ่งเก้าสี่แปดใช่ไหมพ่อ
เออเบอร์เก่าน่ะบอก FC เลยว่าถ้าอย่าถ้าโทรไลน์อย่าโทรให้โทรเบอร์เลย เพราะว่ามัน error
โอ้อาทวนอีกรอบเลยจ้า
ครับ
ส่วนอะไร
ทวนหมายเลขโทษจ้า
ศูนย์เก้าเก้า
จ้า
ศูนย์หนึ่งหก
จ้า
หนึ่งเก้าสี่แปด
จ้า เบอร์ใหม่เนาะค่ะ
เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
มีไลน์คือเก่านะจ้าเนาะ
ก็ไลน์หัวหน้าอุดมมันแหละ
จ้า
ก็คือเปลี่ยนแปลงคือเลขวิ่งนะพ่อเนาะวิ่งสามด้วยนะพ่อเนาะ
ต้อง
อื
อืม แล้วก็ได้เบอร์ใหม่มาด้วยนะคะ
ม
add ไลน์โทรเข้าเบอร์ใหม่ได้เนาะค่ะ
มันไม่ได้อะเบอร์ใหม่ได้ไง เพราะว่ามันจะส่งจะส่งเลขส่งไลน์ก็ไม่ได้ มันมันมันตื้อไปหมดอ่ะ
มันนอก
เออ
FC เยอะค่ะ ตอนนี้พ่อดังไปทั่วประเทศ
พ่อก็ไม่รู้หรอกว่าทำขนาดเหนื่อยแหละแต่ต้องแต่ต้องถ้ารับสายไม่ได้ก็จะว่ากันเพราะว่ามันคนมันเยอะ
ค่ะ
ยังไงมันมันว่างมันต้องว่างมันต้องค่ำมันแหละ
จ้า ค่ะ วันนี้
โทรกี่รอบเนี่ยโทรหาพ่อกี่รอบเลย
โอ้ยหลายอยู่ค่ะ
ฟังเมื่อกี้ฟังได้ยินจากเสียงพ่อแล้วนะครับ
โอ้ย คือเพิ่นโทรไปนี่คือบ่ค่อยได้ว่างนะ
อืม
รับสาย FC ตลอดสายซ้อนๆกันหลายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ถือว่ามีเลขเปลี่ยนก็คือมีเลขวิ่งเพิ่มมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ
ครับผม พ่อบอกว่าเลขเปลี่ยนอย่างเงี้ย ไม่รู้เปลี่ยนแบบไหน
ก็บ่เปลี่ยนดอกแต่มันเพิ่มซื่อๆเนาะ
เออ ครับ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็มั่นใจในเลขชุดนี้อยู่เด้ ว่ามันสิมาเนาะ
ครับผม
ค่ะ FC สอบก็จังตามบ่มักกะพานเนาะค่ะซื้อไว้พอฟังตามงบประมาณของเฮาเนาะค่ะ ผู้งบน้อยก็ซื้อหน่อย ผู้บ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะมีเขามีรุดกับบ่ว่ากันเนาะค่ะ FC ก็ติดตามคุณพ่อเซียนระยองหลายช่วงนี้เบิกทราบกับซีเน้นคลิปคุณพ่อเซียนระยองนะคะกะให้ FC กดไลค์กดแชร์ค่ะ เบิ่งให้น้ำแน่เนาะเป็นกำลังใจให้แอดมินในการติดตาม คนเบิ่งผู้ใดหลายก็สิตามผู้นั้นเป็นพิเศษเนาะหลายคนก็สิว่าคือลงดูแท้นะคันบ่มีผู้เบิ่งก็สิจางๆไปเนาะค่ะก็ต้องขออภัยว่าเฮ็ดดูเพราะว่า
ครับผม
FC ถาเบิ่งเซียนระยองหลายผู้หลายคนเด้อค่ะ
เอาเห็น.